สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับพรานต่ายสายป่านะครับ เราก็ได้มาตามนัดหมายนะครับ นี่เรามาพบกันเรื่อยๆนะครับสำหรับ อี พี เข้าป่านะ วันนี้นะครับพรานต่ายก็จะพาทุกคนนะครับขึ้นไปสำรวจนะครับ ถ้ำโพงามนะครับ ที่อยู่อำเภอดงหลวงนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะครับถ้ำโพงาม ว่ามีพระอยู่หรือเปล่านะครับได้ข่าวว่าไม่มีพระอยู่นะครับ เป็น สำนักสงฆ์หรือว่าถ้ำร้างนะครับ หรือว่าไม่มีพระอยู่เนาะนี่ เราก็ขับรถเข้ามานะครับ ภายใน ด้านในนะครับ เข้ามาป่าลึกนะครับ ก็จะมี ที่จอดรถนะครับ ตรงนี้นะนี่ แล้วก็โอ้มีวัวนะครับ ตรงนี้ครับผมนี่ อันนี้คือเป็นวัวสำหรับชาวบ้านที่นำขึ้นมาปล่อยนะครับ อันนี้คือน้องวัวนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะโอ้ครับ อ่ะยังไงก็เราไปติดตามกันได้เนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นเขาไปประมาณ เอ่อสัก แปดร้อยถึงหนึ่งกิโลนะน่าจะถึงถ้ำนะครับ เราต้องขึ้นไปตรงนี้นะไปครับผม นี่ขึ้นไปก็จะเป็นแนวชันขึ้นไปนะครับ ตรงถ้ำนะครับนี่ โอ้ คาดว่าพระคงไม่อยู่นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ นี่เราขึ้นมา ด้านบนก็จะเป็นแนวราบนะครับ ก็เราจะก็จะเดินง่ายนิดนึงนะ ไปครับผม หอบแล้ว นี่นะครับ ขึ้นมาด้านบนก็ จะเป็นลักษณะ ถนน ทางหนทางเนาะ ที่ชาวบ้านขึ้นไปเขานะ เพื่อเข้าไปหาของป่านะครับเส้นทางนี้ แล้วก็ขึ้นไปในถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่า ด้านบนเป็นยังไงนะ โอ้ยหอบแล้วเดินมาแค่นี้ก็ นี่นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นทางเดินที่ ท่านเอาหินนะครับมามาทำเป็นทางเดินนะ ซึ่ง เอาหินมาเรียงรายเนาะ นี่ แต่ว่าถ้ำแห่งนี้ไม่รู้สาเหตุนะครับว่า เป็นเพราะอะไรถึงพระท่านไม่อยู่นะครับ อันนี้ข้อมูลนี่คือพันตาไม่รู้นะ เดี๋ยวเราก็ จะไปหาข้อมูลกับชาวบ้านเนาะว่า สาเหตุที่พระท่านไม่อยู่คือเป็นเพราะอะไรนะ เดี๋ยว คลิปนี้ อี พี นี้นะพรานต่ายก็จะขึ้นพาไปดูสถานที่ที่ ที่ พระท่านอยู่นะเป็นถ้ำนั่นแหละครับ นี่นะครับมาถึงจุดนี้ก็ นี่จะมีจะมีป้ายเป็นหินนะครับ เป็นสำนักสงฆ์ ถ้ำงามโพนะครับ นี่ไม่ใช่โพงามนะครับ โอ้นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป ในแนวทางตรงนี้เลยนะ ไปครับผมวันนี้ติดตามกันไป ยาวๆเลยนะครับผมวันนี้ แต่ว่า วันนี้พรานต่าย เดินคนเดียวนะ เข้าป่าคนเดียวอีกแล้วนะครับ ซึ่งทีมงานก็ ผมนัดหมายกับคุณอั๋นนะครับแต่คุณอั๋น ไม่ว่างนะครับคุณอั๋นไป ทำห้องน้ำนะครับยังไม่เสร็จเนาะ เอาไว้ให้แบบ วางก่อนเดี๋ยวค่อย มาร่วมงานกันนะครับ ไปครับผม นี่นะครับ พระท่านก็ทำเป็นแนวทางเดินเอาหินมาวางไว้นะครับ แล้วก็ทำเป็นจุดที่เดินขึ้นไปด้านบนเนาะเพื่อไม่ให้มันลื่นนะครับ นี่ ไป พรานต่ายก็ เคยได้ยินแต่ชื่อนะครับเกิดมาก็ไม่เคยขึ้นมาสักครั้งนะ ถ้ำแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สภาพ ถ้ำจะเป็นยังไงน่าอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ หรือว่ามีคน ขึ้นมาอยู่หรือเปล่านะ โอ้ นี่ ขึ้นมาอยู่จุดนี้ก็ เริ่มเห็น ถังสแตนเลสนะครับ ยังใหม่เลยนะ ยังดีๆเลยนะครับเห็นไหม โอ้ เออโอ้น้ำน้ำน้ำนี่ ยังไงก็ ไปดูด้านในนะ โอ้ นี่ครับผม เห็นแวบๆนะ พรานต่ายเห็นแวบๆ น่าจะถึงแล้วนะครับ นู่นครับผมฝั่งนู้น ด้านบนนะครับ ก็จะมีกุฏิ อยู่ด้านบนเลยนะ อ่ะยังไงก็ ไปดูนะครับผม ไป นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ เสียงอะไรครับฝั่งนู้น เหมือนเสียงสัตว์นะ หรือว่าจะเป็น พวกหมูป่าหรือเปล่านะ โอ้ครับผม นี่นี่ นี่น่าจะเป็นถ้ำนะครับ ถ้ำงามโพนะครับ โอ้ลักษณะด้านบนก็ จะมีกุฏินะครับด้านบนเนาะ ตรงไหนคือถ้ำนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ โอ้ นี่ ฝั่งนี้ก็เป็น จุดที่ทางเดินขึ้นไปตรงบนหินนะครับแล้วก็มีกุฏิด้านบนนะครับ เดี๋ยวยังไงพานไต่ ไปสำรวจด้านในก่อนเนาะแล้วค่อยขึ้นมาด้านบนนะครับ นี่ อันนี้คือจะมี ประตูปิดด้วยนะครับเปิดด้วยนะครับเพราะว่า น่าจะป้องกันพวก รอยเท้าวัวนะครับนี่ มีแต่รอยเท้าวัวทั้งหมดเลย กรณีที่แบบ เอ่อหน้า ฝนนี่คือถ้าเกิด ฝนตก วัวมันจะเข้ามาอยู่ในถ้ำอาศัยอยู่ในถ้ำนะ นี่นะครับ โอ้ พระท่านก็ทำเป็น ลวดหนามนะครับขึงไว้นะครับ แต่ว่ามันก็หลุดแล้วนะ นี่ นี่เราไปดูกันนะครับ อันนี้ใช่ถ้ำโพงามหรือเปล่า ทำไมมีแหล่งน้ำด้วย ฮะ นี่ โอ้มีแหล่งน้ำที่ อยู่ในถ้ำนะครับ หน้าแล้งหรือว่าพวกสัตว์พวกวัวพวกควาย น่าจะเข้ามากินตรงนี้นะ นี่ อันนี้คือบริเวณหน้าถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะ โอ้แสดงว่า ถ้ำแห่งนี้ก็ น่าจะ สมบูรณ์แบบ คือสิ่งอำนวยความสะดวก ครบครันนะครับนี่เหมือนห้องน้ำโยมก็มีนะ โอ้แต่ว่าตอนนี้คือ ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนนะครับ โอ้ถ้ำน่าจะอยู่ ถ้ำน่าจะอยู่ด้านบนนะครับ โอ้แนวนี้แต่ก่อนน่าจะเป็น จุดที่สหายอยู่แน่นอนถ้ำแห่งนี้นะ พรานต่ายคาดการว่านะครับ นี่ เห็นแต่รอยพวก เท้าวัวนะ เต็มไปหมดเลยนะครับ มีสิ่งปรักหักพัง หรือว่ากุฏิก็รื้อออกหมดแล้วนะ โอ้นะครับร่มรื่นมากเลยนะครับ นี่ ด้านหน้า ถ้ำนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับไป โอ้นะครับ เข้ามาอยู่ด้านบนก็ นี่ จะมีพวกวัวนะครับ มาอาศัยอยู่แล้วก็ เคี้ยวพวกหมากกระบกนะครับ พวกสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคือจะกินหมากกระบกแล้วก็มาคายทิ้งนะครับ นี่ไปไปดูด้านบนนะครับ ลักษณะ ถ้ำก็อยู่ใน แนวหน้าผานะครับนี่ ด้านหน้าก็มีกอไม้โกะนะ โอ้มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยด้วยนะ นี่ อันนี้คือไม้โกะ โอ้นะครับ นี่แล้วก็มี จุดที่ พระท่าน เอาน้ำเก็บไว้นะครับจุดนี้น่าจะมีน้ำเยอะนะ เดี๋ยวไปดูด้านในนะครับ ลักษณะถ้ำเป็นยังไงนะครับ โอ้ นี่ นี่นะครับ มันก็มีพวก หน้าผานะครับแล้วก็มีน้ำ หยดไหลลงมานะครับนี่ น่าจะกินได้นะครับน้ำจุดนี้นะ เห็นชาวบ้านน่าจะมาดื่มกินนะ นี่เพราะว่าหยดมาจาก ช่อในหินนะครับ นี่พระท่านก็ทำ เป็นที่กักเก็บแล้วก็เอาไว้ใช้ลงไปด้านล่างนะครับ น้ำก็สะอาดพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิด ผ่านการกรองแล้วก็ มาดื่มกินนี่คือน่าจะสะอาดนะครับ โอ้นะครับ น้ำอะไรก็ นี่ ไม่มีใครอยู่นะครับมีแต่วัวควายนะเข้ามาอยู่นะครับ น่าเสียดายนะครับผม นี่ ไม่มีใครมาดูแลนะครับ โอ้นะครับนี่ พื้นที่ ตรงถ้ำนะครับผนังบนนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ นี่ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับด้านในนะครับนี่ น่าอยู่นะครับ โอ้ ข้าวของเครื่องใช้ยังแบบ สมบูรณ์นะ พระท่านก็น่าไม่น่าจะ ปล่อยให้ล้างนะครับเนาะไม่มีใครอยู่นะ นี่ อันนี้คือบริเวณ ตรงหน้าถ้ำนะครับ ลักษณะถ้ำก็โอ้เย็นสบายนะครับนี่ถ้าเกิดว่าดูแลดีๆนี่คือสามารถอยู่ได้สบายเลยนะ โอ้ครับ พรานต่ายขอนั่งก่อนนะครับ โอ้ เดินขึ้นมาเหนื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ ขอดื่มน้ำก่อนนะครับ โอ้ นี่นะครับ จุดที่เราอยู่นี่คือเป็นวัดงามโพนะครับ ก็อย่างอย่างที่เราเห็นนะครับก็ ที่เราเดินขึ้นมานะครับก็จะมีกุฏิด้านบนหน้าผาอันหนึ่งแล้วก็ตรงทางเดินที่เราเดินผ่านมานะครับน่าจะมีสองหลัง นะเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูนะครับ โอ้นะครับ ข้าวของเครื่องใช้ก็คือ ไม่มีใครดูแลเอาง่ายๆนะ น่าเสียดายนะครับน่าจะมีคนมาสานต่อนะครับ เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมหรือว่าวัดล้างนะครับ ที่น่า มา ดูแลนะครับนี่อย่างน้อยๆนะครับถ้าเกิดว่า ไม่มีใครดูแลจริงๆนะครับก็ ทำเป็นรั้วนะครับให้ชาวบ้านทำเป็นรั้วไว้เนาะ ทำ หนามลวดหนาม ขึงไว้ไม่ให้วัวควายเข้านะแค่นี้ก็ผมว่า น่าจะ น่าอยู่นะ นี่อันนี้มีแต่สัตว์วัวควายเข้ามาอยู่นะครับ ดูนะครับนี่ ตรงพื้นนี่คือไม่มีอะไรนะครับก็ มีแต่พวก สัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับพวกวัวนะ มาอยู่นะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวพรานต่ายขอพักก่อนนะครับผม นี่นะครับ เอ่อยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พรานต่ายจะเอ่ยให้ฟังนะ ที่ ถ้ำล้างแห่งนี้นะครับถ้ำงามโพนี่คือ เมื่อก่อนนะครับประมาณหลายปีนะครับประมาณเจ็ดปีแปดปีหรือเก้าปีนะครับ น่าจะไม่ถึงสิบปีนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีต้นไม้พยุงใหญ่นะ เป็นไม้พยุงขนาดใหญ่ที่มีมูลค่านับล้านนะครับ ที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับ แต่ว่า โดน กลุ่มนายทุนหรือว่ามอดไม้นะครับ มาขโมยตัดนะครับ ซึ่งมีมูลค่านับล้านสองล้านบาทนะครับ เป็น ลำต้นที่ใหญ่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะหลายคนโอบนะครับ แต่ว่า ตรงที่ ต้นตอนะครับ ที่ตัดโค่นนะ พรานต่ายก็ไม่รู้นะว่าอยู่จุดไหน รู้แต่ว่า อยู่หน้าถ้ำแห่งนี้นะ เป็นไม้พยุงที่มีอายุหลายร้อยปีนะครับ ใหญ่แล้วก็มีมูลค่ามหาศาลนะ ซึ่งเป็นที่ต้องการของ อ่านัก ค้าไม้นะครับผม หรือว่า กลุ่มที่ ลักลอบตัดนะครับ อันนี้คือข้อมูลนี้พรานต่ายก็เห็นจากข่าวนะครับ อันนี้คือเป็นข่าวที่สำนักงาน กรมอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ ได้ลงข่าวเนาะ แล้วก็มี เจ้าหน้าที่นะครับ แต่ว่าไม้นี่คือ จากที่พรานต่ายดูข่าวนะครับ กลุ่มลักลอบตัดไม้นี่คือเอาไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันใหญ่ เพราะว่าต้องขนลงไปลำบากนะครับ เพราะว่า เห็นว่ามีเครื่องมือด้วย เห็นว่ามีเครื่องมือที่มาลากจูงนะ ใช้เป็นเครื่องจักรที่ทันสมัยนะครับ ตัดแล้วก็ลากจูง เพราะว่า น่าจะทำให้เสร็จภายใน ไม่เกินห้าชั่วโมงนะครับ แต่ว่าทำไม่สำเร็จเนาะ เพราะว่าไม้มันใหญ่มาก นะ พรานต่ายก็จะถ่ายให้เห็นเลยว่าต้นตอ อยู่ตรงไหนนะ อันนี้เดี๋ยวพรานต่ายก็จะเดินหาก่อนนะครับ ถ้าเห็นพรานต่ายก็จะถ่ายทอดให้ดูนะ แต่ที่แน่ๆก็คือ ไม้คือเอาไปไม่ได้นะครับ กลุ่มนายทุนคือเอาไปไม่ได้ ก็คือ ลำต้นก็ ได้ เอาไป ที่กรมอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับ โอ้มูลค่ามหาศาลนะครับ นี่ที่ถ้ำแห่งนี้นะครับ เมื่อก่อนเนาะ เพราะว่าช่วงที่ตัดนะ ช่วงที่ อ่าน คนที่มาลักลอบตัด เขามาตัดตอน ช่วงพระไม่อยู่ตอนเช้าๆ น่าจะเป็นช่วงพระออกไปบิณฑบาตหรือเปล่านะครับ หรือว่าไปทำธุระที่อื่นหรือเปล่านะ นี่ อันนี้คือเป็น ข้อมูลนะครับ ภายในถ้ำด้วยนะครับ อ่ะ พรานต่ายก็ น่าจะไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวพรานต่ายก็จะหา ต้นตอของพยุงก่อนนะ ว่าอยู่จุดไหนนะครับ ไป เดินหาฝั่งนี้ก็ไม่มีนะครับ ต้นตอ เขาบอกว่าอยู่หน้าถ้ำเนาะ นี่ฝั่งฝั่งนี้ไม่เห็นนะครับ อยากให้ทุกคนเห็นจังเลยเนาะว่า ไม้มีมูลค่านี่คือ ลักษณะมันอยู่แบบไหนนะครับ นี่อันนี้คือจากที่ อ่าทราบข้อมูลนะ ไม้พยุงนี่หายากมากเลยนะครับ เพราะว่า หลายปีก่อนนะครับมีกลุ่มนายทุนจากต่างชาติเข้ามา ตัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ ไม่มีแล้วนะครับไม่มีต้นใหญ่ให้เห็นแล้ว นะ พรานต่ายคาดการว่านะครับมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีต้นไม้พยุงใหญ่ใน ภูผายนนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบต้นนะครับคาดการว่านะ ที่โดนลักลอบตัดนะครับที่ คงอนุรักษ์ไว้นะ โอ้เสียดายเนาะน่าจะเอาไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับ อ่ะแล้วก็ เรื่องราวของอ่า ต้นพยุงก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม อ่ะใครอ่า ข้อมูลตรงนี้ก็อ้างอิงมาจากสำนักข่าวนะครับอ่ะยังไงก็ มีแค่นี้นะครับพรานต่ายขอพักก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะสำรวจลงไปนะครับแล้วก็ ไปพักนะครับ นี่ก็วิวๆนะเรามาคนเดียวนะครับ ยังไงก็ขออนุญาตด้วยนะครับผมพรานต่ายมาเที่ยวมาชมนะครับ นี่นะครับ เออเห็นแวบๆนะครับ อันนี้ก็มี รูปภาพของหลวงปู่นะครับ ท่านอาจารย์มั่นนะครับนี่ ภูริทัตโต แล้วก็หลวงปู่ หลวงปู่แบนเหรอครับนี่น่าจะเป็นหลวงปู่แบนหรือเปล่านะครับนี่ อ่ะอันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ในวัดในถ้ำแห่งนี้เนาะ อ่ะนะครับหลังจากที่เราพักหายเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดินทางลงไปนะครับแล้วก็สำรวจ ด้านล่างนะครับ เราก็สำรวจลงไปนะครับ นี่นะครับ กุฏิก็ยังสมบูรณ์แบบเลยนะ ไม่น่าแบบร้างเลยนะครับ สามารถแบบพระมาอยู่ได้เป็นสิบองค์เลยนะครับเพราะว่า ณจุดนี้ก็คือ ตรงด้านล่าง ท่านก็ทำทางคอนกรีตเข้ามา ลึกเลยนะ สามารถเดินทางมาแบบสะดวกสบายเลยนะครับ นี่แล้วก็แค่ลงจากเขาไปบิณฑบาตแค่นั้น เวลาที่เดินไกลเนี่ยนะครับผม จากจากนี้ลงไป ตรงถนนก็น่าจะประมาณสองกิโลนะครับตรงที่สามารถขึ้นรถได้นะ จากจุดนี้นะครับ นี่ ไปครับลงลงไปหา ต้นตอของไม้พยุงก่อนอยู่จุดไหนนะ นี่เงียบสงบมากเลยนะครับ บรรยากาศลมเย็นสบายเลยนะ นี่นะครับเดี๋ยวเรา นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับ เออ มีใครอยู่หรือเปล่าครับผม โอ้เห็นร่องรอยเท้าด้วยนะนี่ ไม่รู้ใครขึ้นมานะครับ สวัสดีครับ ว่ามีคนขึ้นมาอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้ นี่นะครับ อันนี้คือ จะเป็นบริเวณ ตรงหินนะครับก็มี โซลาร์เซลล์เนาะแล้วก็ มีกุฏิด้านบนนะ พรานต่ายก็ไม่อยากลุกขึ้นไปรบกวนเท่าไหร่นะครับ นี่ เพราะว่า เป็นพื้นที่ของพระเนาะ อ่ะเดี๋ยว ลักษณะก็นี่ครับ ก็จะเป็น สิ่งปลูกสร้างที่ ถาวรนะครับนี่สามารถอยู่ได้ แบบถาวรแล้วก็ปลวกก็น่าจะกินไม่ได้นะครับเพราะว่าวัสดุก็น่าจะเป็นปูนพวก แผ่นยิปซัม แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ นี่เป็นเหล็กสังกะสีนะครับอันนี้น่าจะกินไม่ได้นะครับ อันนี้อยู่ด้านบนเนาะ อ่ะยังไงก็ พรานต่ายก็จะ มีแค่นี้นะครับที่จะพาสำรวจเนาะ ไม่ขอขึ้นไปดูนะ พอมาคนเดียวนะครับผมไป ไม่ขอ รบกวนนะครับ นี่แล้วก็ พามาดูพอประมาณเนาะ นี่นะครับฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นภูเขาอีก ลูกหนึ่งนะครับก็โอ้ดูจาก สภาพป่าแล้วก็สมบูรณ์มากเลยนะ ดูนะครับ ซึ่งจะแตกต่าง จากป่าที่อื่นเลยนะครับคือ ดูจากลักษณะแล้วไปยากมากเลยนะขนาดเดินเท้านี่คือยังเดินยากนะครับจุดนี้นะ นี่เราก็พาทุกคนมาเที่ยวมาชมนะครับ ไปครับลงไปก่อนนะครับผม <laughs> ไม่รู้รองเท้าใครนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือ พรานต่าย ที่ว่าเรื่องอ่า ต้นตอของพยุงนะครับอันนี้คือยังไม่จบขอเสริมอีกนิดนึงนะครับ ต้นตอของพยุงนี่คือ อ่า มันจะมีมูลค่า นะครับ ตอไม้พยุงนี่คือจะมีมูลค่าขนาดตัดออกไปแล้วเพราะมันจะมีเนื้อ ของไม้นะครับที่อยู่ใน รากนะครับ ก็จะมีมูลค่านะครับ หลายหมื่นนะครับขนาดเฉพาะรากนะครับเพราะว่ามีเนื้อไม้ที่แปรรูปได้นะครับ อันนี้คือ กลัวแบบ มีคนมาขุดมาตัดเอาอีกต่างหากนะ นี่พรานต่ายก็ไม่ได้หาข้อมูลมาเยอะนะครับอ่ะยังไงก็ นี่เราก็พาทุกคนมาเที่ยวมาชมแล้วนะครับ ถ้ำนะครับผมแล้วก็ที่อยู่อาศัย ที่ไม่มีใครอยู่แล้วของพระนะครับ อ่ะนะครับผม หรือว่าจุดอยู่จุดนี้หรือเปล่านะ แต่พรานต่ายรู้รู้แค่ว่า มี เขาสร้างกุฏิครอบไว้นะครับน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าที่เข้าใจนะครับ ไม่ได้ถาม คนที่รู้จักเนาะ เพราะว่าข้อมูลเราก็ไม่ได้เตรียมมานะครับ อ่ะนะครับผม อ่ะครับ เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมอ่าเราก็พาทุกคนมาเที่ยวมาชมมาดูสถานที่ที่อยู่ในวัดอยู่ในถ้ำป่าลึกนะครับ ว่า อยู่ยังไงนะครับกินยังไงแล้วก็ล้างยังไงนะครับแล้วก็พาทุกคนมาเที่ยวมาชมแล้วนะ อ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่าอย่าลืมติดตามช่องพรานต่ายสายป่านะครับแล้วก็อย่าลืม subscribe ให้พรานต่ายด้วยนะแล้วก็อย่าลืมโฆษณานะครับผม หลังจากนี้พรานต่ายก็จะมาเจอกับทุกคนนะครับเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะเราก็ เข้าป่าเต็มตัวแล้วนะครับผมอ่ะ อี พี นี้ก็มีเท่านี้นะครับผม อี พี หน้าเดี๋ยวพรานต่ายก็ ออกจากนี้ไปนะครับพรานต่ายก็จะขึ้นเขาไปลึกอีกนะครับ ใน อี พี เดียวกันนี่แหละนะครับเดี๋ยวเราไปติดตาม อี พี หน้าเราจะไปหาเห็ดนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันนะครับผม อ่ะ อี พี นี้ก็ลาทุกคนไปตรงนี้นะครับผมสวัสดีครับ